สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับ เครื่องไล่หนูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อโซนิกนะครับ ตัวนี้ผมติดตั้งมาแล้ว โอ้หลายปีมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมถอดสาย ออกนะครับ แล้วก็นี่ผมจับเจ้าตัวหนู นะครับ2ตัวนะครับ เห็นไหม นี่ครับ จะลองดูครับว่า ถ้าเราเปิด ตัวเครื่องเนี่ยครับเปิดตัวเครื่องนี้แล้วหนูเนี่ยมันจะ มีปฏิกิริยาแบบไหนนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะครับ แต่ผมนี่ลองดูครับ ตอนนี้ผมใช้มาตลอดเลยนะครับ ห้องเครื่องรถยนต์ของผมครับ ไม่มีรอยเท้าหนูนะฮะต่างจากแต่ก่อนมาก ผมใช้มาหลายปีแล้วฮะผม การันตีได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ สอบถามมาได้ครับ นะครับ อะไรที่ดีๆก็ บอกกันนะครับ โอเคไม่ให้เป็นการเสียเวลามาลองกันเลย เดี๋ยวผมจะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ โอเค ประมาณนี้นะครับ ให้มันอยู่ใกล้ๆเพื่อการมองเห็นชัดเจนนะครับ แล้วผมก็จะลองเสียบสายตัวนี้นะครับเข้าไปแล้วเครื่องก็จะทำงาน แล้วลองดูปฏิกิริยาของหนูครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูเข้าไปใกล้ก่อนเนาะ1 2 3 ทิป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 โอ้หนูวิ่งเลยครับ เขาสงสัยว่าเสียงอะไรปุ๊บเขาหนีออกเลยครับผมหนีออกเลย อันนี้ผมถอดออกแล้วนะครับ แล้วหนูก็จะกลับเข้ามานะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเสียบจิ้มอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวรอหนูกลับไปก่อน นะครับเตรียม1 2เสียบแล้วถูวิ่งเลยครับ การันตีได้ครับได้ผลแน่นอนนะครับดูจากห้องเครื่องนะครับ ของรถผมนะครับ ค่อนข้างที่จะได้ผลครับ เพราะว่า หนูเขาจะรำคาญเสียงครับเขาจะมาอยู่เขาจะไม่ทำรังนะครับที่ห้องเครื่องและเขาจะไม่กัดสายไฟ นะครับ ง่ายๆครับ ก็จะมีแค่ ขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ ตัวนี้สีดำนะครับต่อเข้ากับแบตเตอรี่ขั้วลบแล้วก็ ขั้วบวกนะฮะ ต่อเข้ากับขั้วบวกแค่นี้ เครื่องตัวนี้ก็จะทำงานนะครับทำงานตลอดเวลา ครับผมติดตั้งมาหลายปีมากลองไปดูคลิปเก่าๆของผมก็ได้ครับ รับรองได้ผลชัวร์ครับผม การันตีเลยครับ ถ้าอยากสอบถามหรืออยากสั่งซื้อสินค้าก็ สอบถามผมได้นะครับ นะ โอเคครับผม ขอจบ เพียงเท่านี้ ครับดีครับ